มื้อนี้มาขายลอตเตอรี่อยู่ตลาดเย็นเด้อค่ะเด้อ ยังแต่บ่ค่อยมีคนมาเลือกซื้อเด้อจ้ะ มีแต่คนย่างกายย่างกายจ้ะ ทางหน้าก็มีหอยขายแครงกับเทิงกุ้งก็บ่มีคนเลือกซื้อคือกันเด้อจ้ะ มีแต่คนย่างกายย่างกาย โอ้โฮ มื้อนี้ มื้อนี้บ่มีคนค่อยซื้อเลยค่ะ สองสามมื้อมานี้ขายยาก ขายลอตเตอรี่แทบบ่ออกเลยจ้ะ เป็นจั่งใดก็บ่ บ่ค่อยออกเลยขายลอตเตอรี่มื้อนี้ เบิ่งแต่คนย่างก็พอ มีแต่คนเดินล่ะจ้า มีแต่คนเดินไม่มีคนซื้อเลย มันว่างเปล่า ทางนั้นก็ว่างเปล่า มีแต่คน แม่ค้าอยู่ซื่อซื่อเลยมื้อนี้ แม่ค้าบ่ค่อยหมาน แม่ค้าบ่ค่อยหมานเด้อมื้อนี้เด้อ แม่ค้าบ่ค่อยได้ แต่คนไม่ซื้อ มีแต่คนเดินจ้า ซื้อแหน่เด้อจ้า ซื้อแหน่เด้อ มื้อใดก็มาขายลอตเตอรี่จ้ะ ได้มาขายซุมื้อเด้อจ้ะ เพราะว่ามันเป็น เป็นงานอาชีพนี้มันเบาจ้ะ ก็เลยมาขายซุมื้อ เลขได้มาขาย รางวัลเด้อจ้าเด้อ เบิ่งรางวัลเด้อจ้า รางวัลจ้ารางวัล ย่างหลายเอ้ย ย่างมาตลาดย่างไปย่างมา แต่ไม่มีคนซื้อเลย ไม่มีคนจะซื้อลอตเตอรี่เลย บ่ซื้อก็ต้องนั่งขายค่ะ นั่งขายจนค่ำจั่งสิได้กลับบ้าน กลับบ้านไปถึงบ้านก็พู้นแหล้วทุ่มหนึ่งพู้นล่ะค่ะ คอยลูกค้า คอยลูกค้ามาซื้ออยู่ รางวัลเด้อจ้าเด้อ ดูรางวัลก่อนจ้า มักตัวใดบ่จ้า ตัวใดบ่ รางวัลจ้ารางวัล รางวัลเด้อจ้าเด้อ รางวัลเด้อจ้าเด้อ คนย่างไปทางเป็นตลาดเย็นสีขอจ้ะ คนย่างบ่ค่อยหลายปานใด ย่างอยู่แต่บ่ค่อยซื้อหยังเลยค่ะ แม่ค้าทางใดก็เงียบ ตลาดเงียบอีหลีมื้อนี้ เงียบมาหลายมื้อแล้ว ได้มื้อละสิบยี่สิบใบ ไม่ค่อยจะได้ออกเลย เบิ่งตั้งโดนก็ยังบ่ทันได้ ได้จักใบ สิบชั่วโมงหนึ่งก็ได้ใบหนึ่งสองใบ ได้ใบหนึ่งสองใบเองจ้า อืม รางวัลเด้อจ้าเด้อ ดูรางวัลก่อนจ้า รางวัลก่อนเด้อ ดูรางวัลดูรางวัล รางวัลจ้ารางวัล นะมีแต่แม่ค้า มีแต่แม่ค้าจ้า มีคนซื้อเลยจ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี อย่าลืมนะคะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ให้ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้า